ชมบรรยากาศยามเย็นอีกแล้วทุกคน ตลาดรถกม.1ด้านหน้า ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่าๆ บรรยากาศ ตลาดรถยามเย็น ฝนตกอีกแล้วทุกคน พาชมรอบๆบรรยากาศตลาด พาชม พาชม ตลาดรถวันอาทิตย์ยามเย็น ยามเย็นที่ 31 กลับกันหมดแล้วทุกคน พาชมรอบๆ มาชมบรรยากาศยามเย็นแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า นี่ด้านหลังตลาดโล่งเลย โล่งเลย โล่งเลย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ